หมากมันต้องเดินอย่างนี้อยู่แล้วแล้วจะให้เดินยังไง
ไฟลนตูดนะ
<laughs> มันลนข้างเลยพี่ รถตูดยังเดินหนีลนข้างกันร้อนที่หายเลยบอก
เดินคิดมั่งก็ได้นะ
เอาผมก็เดินเนี่ยผมจะคิดอะไรก็เดินเรียบๆโอ้ ไม่รู้จะคิดอะไร
คิดไม่ออกอ่ะ
คิดไม่ออกเลย
จริงเหรอ
ก็เดินเดินเรียบๆเลยไม่ไม่มีอะไรให้คิดเลยเดินขึ้นมาก็เฉย นะ
ไม่ต้องสร้างแล้วเราศัตรูเต็มแล้วล่ะ ยังจะใช้คำว่าสร้างอีก
ไอโจมันต้องสร้างเลยเหรอศัตรูอ่ะ
เออใครเดินผ่านไปผ่านมาเห็นหน้าก็เกลียดที่หน้าแล้ว
<laughs> พลาดมาพลาดมานี่ถ้าล้มมามีคนย่ำใช่ไหมพี่
เฮ้ย นิ่งๆก็ใจเย็นๆก่อนก็ได้ บ้านผมจระเข้เยอะเขาห้ามสอนจระเข้ว่ายน้ำ
จะว่ายเป็นนักทีไหมเนี่ย
ตรงตรงตอนทางอวกาศเลยทางไม่ดีเลย จิบไปก่อน จิ้มมาไปอย่างนี้ได้ อย่างนี้ไปได้ โอ้เดินอย่างกระเทียนเลย
อ้าวผมก็ต้องขึ้นธรรมดา จะไปเดินไหน
โวนขึ้นมาแน่เลย นะ นี่ม้ามาเลย ม้ามาอ๋อจิ้มตัวนี้
เฮ้ยโอ้โหโดนหลุดเลย
จิ้มกินลุก
เออ
ไปไหนอ่ะ
หลุดเลยหลุดใหญ่เลย
แน่มาแล้วจะมาจิ้มเหรอ
ไอ้ห่าเอ้ยเราเราเดินหลุดนะนี่อันนี้หลุดหลุดจริง
อ้าว อ้าว
จริงเหรอ
เออใช่ใช่ใช่
โอ้โห
จริงเหรอ
มามาเป็นทางเลยทีนี้
ไล่ปักเลยอ่ะดีไล่ปักเลย คือพี่สั้นไล่เดินแทงเดินจ้วงเดียวเลยวะ
เอาเลยเนาะจ้วงเลย โอ้โห รับตาคนจ้วงเลย
ใช่หรอกคุณลองวิชาว่าคุณจะเอา แน่นๆไว้ก่อน คือตัวใหญ่อะไรตัว ตัวใหญ่อะเนี่ย
หลุดตัวใหญ่เลยด้วยตัวตัวคู่เลยอ่ะ
อ๋อก็เรียกก็เรียก เนี่ยมันนี่ก็สวยป่ะ นี่ว่าจะไปนี่นะไปที่วัด นี่ได้ไป แบบนี้ไม่เอาอ่ะ วิ่งนะ เอานะเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็หาเสมอได้ไม่มีปัญหา เตะไป เดี๋ยวก็หาเสมอได้นะ
มันเจ็บตรงที่เรือทางขาวทำอะไรไม่ได้เลย
ได้มานี่อีกแล้วเว้ย อีกสอง ยุ่งเว้ย
จ้า <laughs> พอกราฟกินอีกก็แตกเลย
โอ้ยแต้มก็เยอะ แต่มาได้ อ่ามันจำเป็นต้องถอยอ่ะ เอ๊ะมีแต้มนี่กันเนี่ย เฮ้ย
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะต้องมีแต้มอะไรเนี่ยเนี่ยกินเม็ด กินโน่นกินเม็ดกินโคนกินดินยังไม่มีอะไร
ขังเลยลบสิเหลือเรือเดียว
เฮ้ย มีแต้มนี้ด้วยเหรอ เฮ้ย คุณต่อผมกินหมดอ่ะไม่เอาไว้หรอก
เขาก็กลับไปเหมือนเดิม
กลับไปเหมือนเดิมเร็วเขาบอกกลับไปเหมือนเดิม ไม่กลับแล้วดูเลยอย่างนี้ไม่กลับเนี่ย อย่างนี้ไม่กลับแน่นอน
ผมไม่ได้ผมไม่ได้ผมไม่ได้ซีเรียสอะไรอ่ะ เปลี่ยนทางเลยเปลี่ยนทางเปลี่ยนทางเลยคุณ
เริ่มเปลี่ยนทางเลย
เออเปลี่ยนทางเลยเปลี่ยนทางเลย
คนชนะเนี่ยเหรอว่า
นะผมอยากชนะแล้วตอนเนี้ย ไม่อยากเสมอแล้ว เพราะคุณยั่วเซ็กเหลือเกิน
วัวเซ็กใช่ไหม เริ่มต้องเล่นอย่างนี้มันได้สนุก อะไรไปรับอย่างเดียวไม่โต้ไม่อะไรน่ะ
เอ้าคุณคิดมากไปหรือเปล่า
ไม่ออก ทำไมมันคิดไม่ออกเลยวะแต้ม
คุณคิดมากไปแล้วมั้ง
นั่นไง
ผมไม่เดินยาก เฮ้ยพลาดเปล่าวะ <laughs> เออ
แม่รู้เข้าไปก็สวยนะ
เอาดิ ให้โอกาสหน่อยดีก็ได้
ความสวยมันผ่านแล้วผ่านเลย เอาแยะ
มันมี มันมีให้กินเขาก็กินเรื่อย
เฮ้ยล้มลุกคลุกคลานเว้ย
เซไงตัวตัวแดงเต็มกระดานเลยตัวขาวแทบไม่มีเลย มันต่อเยอะมากเลย เฮ้ย
ไอ้ดูดูอีกทีนึง ดูอีกทีว่าคุณจะไปไหน
เสมอดิอย่างเงี้ย
มันเพิ่งสองทีมจะเสมอได้ยังไงอ่ะ
ผมจะรีบเสมอ
ขอให้คุณบอกเสมอผมให้อยู่แล้ว นี่มันมี มี มีตาลูกชาติ เนี่ย ไม่ได้หรอกตามโคนมานี่มาไปนี่ตามโคนมาลุกเลยไม่ได้หรอกเจ้าเนี่ย
อ้าว ผมไม่เห็นนะเนี่ย
เห็นไหม
ไม่เห็น
ไม่เห็น ผมบอกคุณไว้ไง ผมก็ต้องระวังไงเพราะว่าคุณเดินนะโอ้ อ่าอย่างนี้ก็ยังชั่วหน่อย ไอ้สองเนี่ย นี่เขากินเขากินสองนี่เรายุ่งเลย เฮ้ย พลาดแล้วเว้ยเราเว้ย ดีนะ เนี่ยกลับไปไม่เห็นมีอะไร หลอกให้เรากินโง่ เอาไหม บางที เรา งกอ่ะ นิดนิดหน่อยๆก็ยังดี
กินไว้ก่อน
กินไว้ก่อน เฮ้ยมีแต้มดีกว่าเนี่ย
เหลืออีกเหรอ
เฮ้ย ไม่ได้ลุกอีกทีแล้วเนี่ย อ่
อ่ะ
นั่น
า
ไหนๆก็ง้าง
ไง
งแต่กายงานแต่กาย
แล้ว
เฮ้ย ลูกบอล
เอาที่ เข้านี่เลยอ่ะ เข้านี่เลยนะ อ่า เอาตาม
ด้วย
กินธรรมดา
ลุกไปงั้น
เออเอามากินเลยก็ได้เนี่ย เนี่ยตามมาตัวเนี้ย
มีอะไรหรือเปล่า
เออก็ผมก็มานี่ไง
นั่นไงผมว่าเลย ผมว่าแล้ว
นี่นะ
หัวหมูเลยไหม
อ่าคนที่ไปไหนเนี่ย เออ
เต็มหัวหมูเลยไหม
เออ
มาดีเหรอ
เฮ้ย อย่างนี้ดีกว่า พวกกัน
ว่าแล้ว
นี่ จะมาทางนี้ก็มันกว้างเกินเอาแคบๆดีกว่า
อันนี้แคบหน่อย
อ่า อ้าวไปมาเนี่ย ทำไมคุณทำอย่างเงี้ย ไหนแพ้ยังไง
น่าจะแพ้ พี่อะแพ้ผม
เอออย่างนั้นเรามีส่วน
เนี่ยน่าจะจนมุมเนี่ยคุณต้องมาอยู่ตอนนี้แล้วผมเอามาลูกจนพอดี
ใช่ไหม ผมว่าเป็นงั้น
ผมผมคิดไว้ไม่มีผิดอ่ะ
ไหนลุก
ไม่เกี่ยว
บังคับอะไรอ่ะ คุณเดินยกแยกเนี่ย
เอ้าอะไรเราเนี่ย
อ้าว
ทำไมไม่หงายลุกอ่ะ
เอามันเรื่องของผมมาตาผมเดินไม่คุณก็เล่นคนเดียวเลยงั้นน่ะ ใช่ไหม เฮ้ย กินนู่นกินนี่เฮ้ยเออมีแต้มนี้ด้วยเหรอวะเนี่ย เอาเอาเอา เอาเล่นแต้มอื่นดีกว่าเอาแต้มที่เราประกันแพ้
ไม่กล้าเลย
อะไรไม่กล้าผมกลัวตาหาก
ไม่ไม่กล้าไม่กล้าหงายอ่ะไม่กล้าทำไมไม่ทิ่มมา
อ่ะ ก็ก็ ผมรู้ว่าคุณร้ายขนาดนั้นผมเลยจะทิ่มไปทำไมไอ้อย่างเงี้ย
เอาอีก แล้วอันนี้ก็เราจะหาต่ออีกเลย
ฮะ
จะหาเรื่องต่อของนี่
อ่ะก็ใช่ไง
โอ้โหต่อย
<laughs> ต่อหมด
ไม่ได้ ไม่ได้แต้มต่อเดี๋ยวเดี๋ยวหลบแต้มต่อก่อนนะ มัน เออมีเบาหน่อย โอ้
อะไรของคุณ
ไปแล้ว วันวันไม่ได้ต่อผมอย่างเดียวเอา โอ้โหสามเบี้ยอยู่โอ้โห
เดินดีระดับ
ต่ออีกแล้ว
เดินดีระดับคุณจะมาแพ้ได้ยังไง
มาสองตัวเคลียร์เบี้ยสามตัวได้เปล่าแค่นั้นนะ ถ้าเคลียร์ไม่ได้ก็แพ้
เฮ้ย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 จะยุ่งแล้วเนี่ย
หาเสมอไม่ได้เลยเว้ย
ฮะ
ไม่เสียแต่เดินเปล่าวะลุกไป ลุก เสร็จเลยเรา ลุก ลุกไป ลุกจนตายเลย ลุกไป
อย่าไปลงนะสองสามแผ่นเนี่ยขอร้องเดี๋ยวเขา มันเสียชื่อเขา
เสียชื่ออะไรลงเลยผม แพ้ไม่รู้จะมันกี่แพ้แล้ว
ลูกนี่ก็สวยนะ
ไปเลยดิ
มามาจะได้กินมาเลย
ง่วงหมดแล้ว
เอาละได้เอามาออกสักตัว
นะ
ได้เอามาออกสักตัวใช่ไหมเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ต้องโดนยังไม่ได้โดนยังไม่เข้าใกล้อ่ะ ยังไม่ได้ห่างกันมาก
นั่นเนี่ย
ทีนี้มาไม่ได้ละ
เสมอไหม
ไม่เสมอ
ฮะ ไม่ไม่เอาเสมอ จะเอาชนะเราไป
เฮ้ยลุกพลาด ลุกไป ไม่รู้จะทำไง
เออนี่ก็ไม่รู้จะทำไงเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ย พลาดวะ
เนี่ยตรงกันพอดีเลย
ตรงไหม
มันเป็นเทียมตัวหนึ่ง
ผมไล่เบี้ยผูกไม่เป็นนะอย่านะ เออ เบี้ยเทียมพอได้เบี้ยผูกไล่ไม่เป็น
สามเบี้ย สู้ไม่ได้
เอาให้เสมอไปแล้วกัน
ยอมแพ้ยอมแพ้สู้ไม่ได้
เพราะเพราะเพราะชนะผมไม่ได้อยู่แล้วมาตัวเดียว
สู้ไม่ได้เบี้ยเบี้ยเยอะ ไปไปถอยเบี้ยเยอะเกินไป
เต้
วันนี้วันนี้ลองเดี๋ยวเดี๋ยว
ผมมาทีไรไม่เคยเห็นแกเล่นสักทีเต็มที่ก็มานั่งคุยแล้วก็ดู
อ๋อแก
คุยเรื่องประวัติเก่าไง
แกก็ซ้อมบางทีแกก็ซ้อม
อ๋อ
แผ่นนึง
ตาใครเดิน
พี่อ่ะเมื่อกี้เขาขึ้นก่อนไหมพี่ ตอนพี่เดินก่อนพี่แพ้
ถาม ผมจะถามดูว่าเขา มีความ ยุติธรรมไหม
เออ
ไม่ไม่ได้ถามเพื่อว่าจำไม่ได้ จะดู
แผ่น
จะดู
แผ่นแผ่นเนี้ยแปลกใครเดินก่อนแพ้พี่
เออ
นะ
ใครเดินก่อนแพ้แผ่นเนี้ย
อันเนี้ย
เออเนี่ยกระดานเนี้ย
ใช่เหรอ
เออเมื่อกี้เขาเดินก่อนเขาแพ้พี่ เนี่ยพี่เดินก่อนพี่ระวังนะ
เฮ้ย
เห็นไหม คนเล่นเขายังรู้เลย คนไม่เล่นยังรู้เลย
เดินก่อนแพ้
วิ่งแล้วเอวิ่งแล้วจะตียังไงวะเนี่ยโอ้ อ่ะ
ครับพี่ก็
เอา ทำอะไรกับทำมา วิ่งมานี่ วิ่งมานี่วิ่งมา
มาแล้วก็ขุดมานี่พี่ตั้งใจครับ
เออ วิ่งซ้ายวิ่งขวาเนี่ยเฮ้ย
มานี่ โอนมาดิ
ให้ไปเลยเนี่ย
มาดิ ไม่กลัวก็มา
เออกลัว
ไปก็มาก็ไม่ชนะแล้วล่ะ ตาโอนมาก็ไม่ชนะแล้วล่ะ ยากแล้วล่ะ
เฮ้ย
มาแล้ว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 
มาบ่อแล้วเว้ย เราไม่ได้ตั้งใจไปทางนี้นี่เราตั้งใจจะมาทางนี้
เออก็เรือเขาอยู่โน่นจะไปทำไม
เออ แล้วก็ชิ่งอยู่ตรงนี้แล้ว ตั้งใจจะหนีอยู่แล้วด้านมาเดินอย่างเฮ้ย พลาดแล้วเนี่ย เห็นยังเอ๋เห็นยัง เห็นยังบอกคู่ต่อสู้เดี๋ยวก็ปกติก็จะสู้ไม่ได้อยู่แล้ว ปกติก็จะสู้ไม่ได้อยู่แล้ว
เยอะเขาชอบ
ตาใครเดินเนี่ย
ตกติดอยู่แถวซอยห้า ก็เลยเจอของแข็งแถวนั้นไม่ค่อยมีของ
แล้ววิถีชีวิตเขาต้องเป็นอย่างนั้นนะเพราะเขาไม่มีรายได้ วิถีชีวิตเขามันไม่เหมือนแบบ จะไปคิดนานอะไรถึงขนาดแบบก็ให้รอล่ะ
คิดนานแต้มหล่นอีก
อันนี้ของจริงด้วย
เอาแล้วขาดแล้วดิ
อะไรพิเศษป่ะ อ่า ว่ามีอะไรพิเศษ เฮ้ยหลงดีใจนึกว่าจะมากด มากดแล้วซ้อนเรือก่อน ใช่ไหม
ไปเลย ต่อทิ้งก่อน ก่อนจะซ้อนเรือต่อทิ้งก่อน
เฮ้ย ลงมาดิ กินกิน มากินกินลงมาเดี๋ยวไปแล้ว ออกทางนี้มา
ซ้อนเราก็ซ้อนบ้าง
ใช่ ผมแน่เจ้าแล้ว อยู่ไม่ได้
ซ้อนก่อนได้เปรียบ ไอ้นู่นเลยครับ
ดูต้องดูให้ดีนะ
จ้องเขาเขาจ้องจะเสมออย่างเดียวเลย อ่า
เอาเลยไปเอาเลย
จ้องแต่เสมอเราก็เหนื่อยเลยว่า
นะ เอาอย่างนั้นเลยเหรอ
ตั้งนานไม่ยอมลุกขาด อืม อ้าวนั่นไง
ให้ลุกข้ามดีๆเฮ้ยพลาดเหรอวะ เห็นไหม หนีไปก่อน
หมดอยู่แล้ว
อ่า
รู้มันหมดอยู่แล้ว
นี่จะโดนไล่
นะเราไม่ไปกลัวอะไรแล้วบางอย่างอย่าไปกลัวมัน อ่าไม่ต้องไปสนใจแล้วเรื่องนี้
เอาเท่ากันเลย
ก็มันเป็น
เหลือเบี้ยผูกเบี้ยผูกกับเบี้ยเทียม
เคข่าวรีโออะไรพวกนี้นะ
ไม่บอกให้ดูกันเอาเอง
อยากรู้อยากรู้ตามหากันเลย
อยากรู้ตามหากันเอาเอง
แต่เขาหลอกเก่งนะหน้าตาเขาดีแต่เขาหลอกเก่ง ทำท่าไม่ดีแล้วเว้ย นะ ก็ที่ผูกอยู่กลัวอะไรนี่ก็มาผูกได้ นะ นี่ผูกอยู่นี่ก็กลับมาผูกได้ ก็ติดนี่มันขึ้นไป ก็จบไป
โอ้พี่อะไรของพี่เนี่ย อืม มั่วไปแล้ว
กินลุกไปก่อน จะมั่วเมื่ออะไรกันนะ เฮ้ยพลาดเหรอวะ ดูดี นะไม่เป็นไรเอากินไปตัว ไม่กล้ากินเหรอ
ต่อเรือจบ กินไม่ได้กินก็ต่อเรือไปเปิดเรือหนีไม่ได้เปิดเรือหนีก็วิ่งฟ้าคุณวิ่งหนีเลยไม่ต้องแก้เลย
เล่นกับเขาเหนื่อย ไปตีตรงตีท้ายแล้วก็ไปหงายเลยจบ